ี่ิเอาแตงแก่เอาแต่แ่ดือมต่วนดีกว่าที่วเดี่ยวมาสางตาเสตตาจันเนี่ยนะเอาที่มาที่ไปว่าปี่คือเดีได้มาปืนกับไปเข่าฟันเข่าฟันหรดแล้วค่นอยากให้มาสางคือเสียงอยู่ตรงนี้นี่จแเตี่ยวนก็สิเขียน่าเป็นตกกันเตี่ยวบอมาก้องตัวมาเข้าเข้าบอมักน่นะเชื่อว่ามันเหมีนบ่เด็กยังสิมาหกเียเป็นเด็กที่เข้าบ่มักอยู่แล้วนะประเดี๋ยวออเป็นกระสีย ห้อแบบใหญ่ล่ะบบาที่นี่เ็เลยไดลยด้มาในมาสารประจันตุสีห้ององเดีวเลยเดีเดินทางมานกอดีเดินทางมาเรยวมันกลับไปกับไปฟันฟันดีอยู่เี่ยฟันฟันดีฟันว่าเด็กินนั่นกินนี่ผู้นี้ผู้นี้เอานั่นดีมาให้กุลล่ะจ้ากบนเด็กอาจจะเค้าแ้วทุกอย่างเดี่ยวบบว่ากะลีแบบไม่ได้เดียวแบาให้เป็นเป็นแค่เนวทาง เป็นเทียน้างเดียกับพวก่าเออือแทเขาแทเดี่สิเดยกับพเขาเบาเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกผมตไหนเดียวกับ,บเ,ออเขาให้เป็นแค่แนวทดางเกา้าจืดปิดกับยวากันแลที่นี่เลขที่เดีวไปไปอาไปถ้ำบุญเนาะคา่ะีวายุ่นอยุ่จังวัดเลยของเดียวกเป็นนวเนาะคะ่ะที่เพิ่นไห้ให้เลขมาตลอดแาที่นี่เดีวไปแล้วเล้วแต่ก็ไปฟันที่ผู้เทา กูเท่าแล้วแล้วเพินก็เลยว่ามึงาเราบอกพนว่ากูรอมึงมาโดนแล้วเพยังมึมาหากูนบสีเนาะมาเราบอกว่าเพื่อเงียบเพื่อมีดถอะพนาว่าเพ่นแกไข้ทว่าเพื่นเพื่นกับสีส้มกเเียวไข้แล้วเพราะว่าเจ้าก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนโดแล้วเนาะเป็นสงปีแล้วเจ้าไม่ได้ไปหาเพื่อนบันที่นี่เพื่วกเดี๋ยวไปปุ๊บเืนก็เลยเคียงไข้ยตัวเล็กไขวมาเอาตัวเล็กกันนีเด้อเอาไปขึ้เก้าน่ะล่ะเห็นขึ้นเก้ามาบัดได้กับเห็นขึ้นเก้าน่ล่ะคนาสีโดนบัดได้กับ กันเลยว่าห่โดนโดนมากแล้วลก็ยังมาตัวกันเด้อพสรุกใคยเปกันเลยว่าเค่ตัวอยู่หัันล้างสีเนาะอันพอเข่ตัวได้เปนมา่ยมาแตได้กรุงไทมันบันนั่นคันว่าแต่ที่นี่กเลกน่งเคียนไห้มันเขียนไห้มันกิด้นอยู่กับความเสียเนาะเป็นกัดเขียนไห้เขียนไหเล็อันซีหาสวงเป็นเขียนไห่แต่ที่นีเต็มว่าจุทู์อ่ะทูกก็ได้ซีหาสวงอีกผันตรงกันเป๊ะเลยจ้ะ อันนี้คือกะกะยาวาไรตัวเนาะอันนี้ก็คือว uh ่าเ้าเหาไปไปทนถำบุญไปทนถำบุญแล้วแล้วกะผู้คนค่อยหายคนเกิดตะเกียงหายเราจากแต่ที่นี่กะยาวาเออไปมันก็ตัวนี้ไปมันน nice ี่ก็ตัวนี้กับเยาวากันทุกอย่างเจ้าก็บอยเป็นแค่แนยวทางตัวเจ้าอินเจ้าก็บโปงหูดอกว่าเนี่ยก็เสียวเท่าได้กับมีเอฟซีหลายๆท่านกับบอกว่าเอออันกับหลายๆคอมเมนต์เนาะกับกัยาวดามายาวากันเพราะว่า ตัวเลขก็โตให้กะกวให้เป็นแค่น้าท่างแกับหูกันตั้งคนกับบอกว่าตังคขคนก็บอกว่าอี่ยังลหรออ่าก็หายหลาตแท้เมือนั้นสิบว่าหลายตบอคือนเาตนไมจังหมือนนี่เนาะอ่าปหอดเมือนั่นกัอนั่นอยู่ดีกับเมือนันกว่าเป็ไก่หรอแบบนนะ เจดเจเก้าเจ็ดเก้าครเูจเจะัเป็นแบบเจ็ดเก้ากแบบเจ็ดเก้าช่ทานางผัดขัดมันอยู่ในหั่นละจีได้หะอยู่ใหันละจ้าแย่มาไลท์โซเดอร์เอซีเอานเนอรนี่แต่ว่าแต่ว่าแบบแต่มาเดินส้ายบุญแต่ว่ามงไทยาตัวไดกับแตจังแจัาซื่อบมมากะ กาเรียงท่านไปก็ได้นะคะบางท่านกับเต๋อกับเพอา่างเดียวเพราะว่าเยาวากันกับพวพื่อมาเต้าจะจืด้่านี่านหลายทั้งคนก็บอกว่าตัวเลขออกแล้วเราเป็นยังทีจะเอามาล่องการคือว่าทันเบเรติดตามไหมคะถ้าทันที่ตามแบบตกงๆท่านก็จะเห็นตัวเลขของเตวเนะคะจ้างบางท่านกับอกก่วาห้องสารพัดคือว่าเพิ่เพิบุญวาสนาแล้วเนาะไปจังตัวของเต้าเองเต้วกับเซียนี้านนี้ เสียอย่างที่พว่าเต้าหนันเทนกับตัวเจ้าของเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลขอ้งเท้านะคะเต้าเป็นเตวสางน้ำท่า,าบุญมากจากคนถี่แบบว่าก็ตรงจากคนทีเค่อยไม่หนีไม่สีนลนอะไรไปเตาจะมาถึเบิดหนีบิแบบดบเีลกันย้อนว่าเต้าวเลยเป็นยศปุ่นี่ลหละ <c oughs> ยูนในหันละตั้งหัวศูนย์หัว 7จ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหกมองรยังไกเเก้าหกห้เเก้าหกเเ้าหเกเตอร์จุดเล็กทังไยเนาะเจแต่ยว่าเหมือนนั้นเอ้ามันก็ยังจุดไปแล้วในเรื่อกแมเหมือนนั้นเนาะจะไปจะไปฟังเล่ากับยังเรื่องนั้นหมเลยกับเล้ากาไปเสียงเล้าก็ไปเสียงสะเกล่นบานบเพราะว่าเอซีมันกัามเต่อลายอวาน้องเต้า เหล็กเล่าเล็กยังเป็นบอเต๋อกับเลรียญโมบนเนาะค่ะแล้วลองเอาตัวเล็กคือเจ้าให้มาเนี่ยล่ะยูถูกให้น้องเอาไปเสี่ยงเบิ้งอ่ะยังตัวเล็กเนาะค่ะมาดิแล้วเดียวกับสีป้อยให้แล้วกับเนียนเนยนห้แล้วกอาวงกลมให้ครัือวงกลมให้ยิ้มซี่ครับสำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะสำหรับผู้อยากได้ตัวเนียนเนียนแล้วก็เอาตัวเต๋อวงกลมให้ก็ได้เนาะค่ะลจะมันจะเอาเนี่ยเอาหนอนอะได้เนาะนักเรียนจะตัวเต๋อวงกลมให้อาจจะออกก็ได้ยังสิน้าจะกับเสี่ยงเบิ้ง คุณละลิกคุณละน้อยเจ้าก็บ่ได้ว่าเห็นสนับสองนุ่นเหล็กการพนันค่ะบ่ได้ว่าอ่าจังอันกุ้งของเจ้าอันเป็นเจ้าเต่าว่าใดมีปเนาะค่ะแต่ยันไปลงเสียยังบางทางกับว่าเลขเจ้าหนึงที่หลายตัวแท้เลขเจ้าบ่ได้หลายตัวนะค่ะเพราะว่าอ่าจะผู้ใดเอาคลิปเจ้าไปลงเจ้ากับพวกหงส์ค่ะจะฝากเพาะเขอย่างเดียวค่ะเจ้าขอขอแค่ก็มั่นใจจากเย็บซี่ค่ะคือพีดกับเยาวากันเพราะว่าตัวเลขตัวเป็นแค่เนี้ยข้าง แางเต้บางทันก็บอกว่าเอาตัวเล็กจาแต้มันออกค่ะสามาเหลกว่าเคยเขาเจียเขาอยู่นะคะถืออย่ได้ผู้คนถือผู้คนมีดวงองตรงซะจนมาผู้คนว่ามีดวงอ่ะเป็นจ้าว่ถืกเพราะว่าเล็กนต้บอกไปมันเป็นเก่าสามก่าหกสามบอกอ่ะเก่าสี่เก่าหกี่ยังเต้บอกโง่ลมให้หกเียบางทันก็บอกว่าก็มีพเห็นแต่ือบาททันเป็นคนแบบโควิดดวงโควิด ขอเขอเรียกว่ครับขออีกครับต้องมาเขาดีเขาบอกโดนกระซำแล้วจมหาเนาะอันอันก็ไม่จมหายยังเด้อจมหายก็จ้าสิแต่มาเขาเห็นยังเขาหาเด็กอะไรไม่ได้มาดจมเลยไม่ได้มัดจมไม่้มัดจมเพราไก่จมเนี้ยมันอยากระบายไร้เมือร์ฉันไปทำอะไรให้คุณคุณถึงด่าฉันรุสุนฉันไปทำอะไรให้พวกคุณคุณถึงด่าฉันได้ขนาดนี้ไม่ปลื้มจบนะ แล้วเก็จะกมให้เนั่นเนาะค่ะเป็นเป็นไหกังขาเราเป็นไปเัฟนที่เไหเดี๋ยวน้องเก้าจะวงกลมให้น้นๆแล้วนะครับเราไปที่นี่น้า่ตอจ่เตัวนี้เนาะค่ะมันบอกมันไปย่าเนาะค่ะมันไปย่าราไปย่าว่าเลขก็หามึงแล้วจะเรียกว่าตัวไหไปเบิ้งตี้ล่ะตอนกูเป็นไปเป็นเขามึงแต่งนบางสีนอตอนที่ว่าต๊อันนี้เนาะ

nó đẹp như tèo mát cái tèo nó luôn Cái này nó vào cái, cái, bán, cái, cái, cái tỉnh, bánh tiền tiền vô Nếu nịt tèo nó Nó nhảy Nó nhảy Nó nhảy Nó จะสิบาไลตูเนาะไปจับคู่เอาเนาะไปจับเอาตัดเอาสิบาปล่อยไล่ตูแค่เอาเอาของเก่าได้ไม่เห่า่่เ็น ถามเราดีดีถามเราบึงเน้นๆเล่นนกแก้วเนีนๆอนีนเล่นวเนีองสุดท้ายแล้วบอลกก่ลก้มเนีนเล่นวนี้เอาเอากระดาษนี่เด้ะเ่ม้่าว่ากันเนีกระดาษ EC ไหนาะ ตยอกตัเนีนๆขอเนียนนักโตสตัวแนนองเก่สีแดงมงคุให้เลยครับสีแดงสีแดงสีแดงคุสีแดงแรงดิสีแดงกหัวก็ มันนั่นกู้ไปเห็นกู้ไปเข้าไปครับไปเห็นเห็นซ้ำเพมคปทสูงขดจับเนียมันไปบวกเนียมันไปบวกึ้อมาตีกับป้อยหเดีวป้อยเหนไปเดียวปูดูปูดมเนาะกมสิม่เ็นสิม่ตัดเอาอย่นี่ค่ะ วงกลมเนียนเลยศูนย์เจ็ดเก้าเขาเรียกอยู่ในหลักโล่านนี่มันว่าเดีอยเหล็กอาครยุหกศูนย์เจ็ดเก้าวงกลมไว้เน้นศูนย์เจ็ดเก้าตัวเน้นห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่สองตัวสน้ ก็วบกลมเลยเอาอีกตัวเดียวก็ว่าแบบวุกลมยังไปวงกลมเป็นลาอะไรได้เนาะตัดสินใจให้ผมยี่มีหีืล่ไป7เจ็ดโชว์เลยที่นี่เจ็ดสิแรอโช์รอแคปรอแคป ศูนย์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 แคปมาจอนเลยเนาะศูนย์นเจ็ดต้องเน้นวงกลมคือศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็คนรับสองสามสองหนึ่ง ตรงจุดท้ายวงกลมให้เน้นๆเนาะวงกลมเน้นๆนที่วงกลมเลยศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเลขเลขเลขทกของเฮาอันนี้ยกว่าเจ็เก้าค่ะเจ็ดเก้าหกเจด้านยะคะเพรเดวมันขาครงมันขาเครงหนึ่งครับามันขาดไม่ได้เขียนให้นะคะเขียนอยู่บอ

เด็กขบเด็กเกาอันเกนั่นแหละเด็กบเด็กเาตัวเด็กนั่นแหละถูกนะค่ะหรือว่าถูกอะไรค่ะถูกเด็กขบเด็กเกาไปกับมะตัเด็กกันนนาะแับไปเลยพี่ย่นต้องกันอยู่แล้วแับตามเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนมาให้ดูว่าก้กนหนึ่เก้อนตัวาวไปแล้วเต็มแท็นะคะ ข้าตมนมกัน้นวงกลมให้เน้นจุเจ้าเสียสีแดงเนี่ยเป็นลาวก็ได้นะครับตามฟูไปสุดได้ถูกนะคะได้ถูกนะใช่ไหมเลขถูกนะคะเล็กๆถูกก็เล็กในนั้นแหละเล็กตัวเดียวกันเจ้าเจ็ดูู จีนาจอและพยายดูด้หายเอฟดูกตู้ก้ก็บนะครับ